สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลซัดเต็มข้อทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพจ Facebook หรือว่าทางด้านช่องทาง YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลก็กลับมาอยู่ในสัปดาห์ของด้านยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมแต่วันนี้ครับผมคัดมาให้ 1 คู่เน้นๆนะครับแต่ก่อนที่เริ่มวิเคราะห์เนี่ยยังไงผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหากลุ่มนำเล่นนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลสดหรือว่าสูงแรกสูงหลังเนี่ยแน่นอนนะครับว่าทางเรามีกลุ่มฟุตบอล VIP อยู่นะครับการันตีนะครับสมาชิกมากกว่า 5,000 ท่านเลยนะครับรวมถึงเหล่าอินฟูชื่อดังระดับประเทศที่อยู่ในกลุ่มของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ๊ดำนะครับพี่เจสับขาหล่อนะครับพี่โฟนตุง FM 99 รวมถึงพี่ปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะครับก็จะมีการวางแนวทาง ไว้ให้ทุกวันในโน้ตกลุ่มนะครับผมถ้าใครสนใจก็แอดมาได้ตามนี้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้าฟรีนะครับการันตีกำไรทุกวันแน่นอนนะครับผมและหนึ่งคู่ที่น่าสนใจวันนี้นะครับแน่นอนก็อยากให้มองด้านยูโรปาลีกนะครับผมใส่เสื้อมาแล้วด้วยวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเจอทางด้านเซบีย่านะครับสำหรับคู่นี้แล้วนะครับแน่นอนว่าถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยผมก็ไม่เถียงว่าเป็นเซบีย่าทำผลงานได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเทียบฟอร์มปัจจุบันบอกไว้เลยว่า 20 เกมของแมนยูในบ้านนะครับยังไม่แพ้กับทีมใดเลยล่าสุดก็เจอกับเอเวอร์ตันในบ้านนะครับกดเอเวอร์ตันอยู่หมัดเลย 2-0 นะครับผมส่วนทางด้านเซบีย่าเนี่ยเกมล่าสุดก็เสมอทางด้านเซลตาบิโก้มานะครับ2-0ในบ้านนะครับและก่อนเกมวันนี้เนี่ยเขาเปิดมาให้แมนยูเนี่ยเป็นต่อค่อนข้างที่จะ สูงเลยทีเดียวนะครับแต่ผมดูแล้วครับวันนี้เอริกเทนฮากนะครับถึงแม้ว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาคาแรชฟอร์ดนะครับแต่ผู้เล่นหลัก ตัวอื่นยังลงครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบูโน่ ฟอร์นันเดสแอนโทนีนะครับคาซามิโลนะครับผมซานโชนะครับแม็กโทมิเน่ที่ฟอร์มกำลังดีด้วย วันนี้ผมคิดว่า 90 นาทีครับ แมนยูจะเปิดบ้าน บุกไปชนะทางด้านเซบีย่าได้ 2-0 เพื่อกินเต็มกันไป นะครับผมเพราะฉะนั้นครับวันนี้หนึ่งคู่น่าสนใจซัดเต็มข้ออยากให้มองนั่นเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละกันนะครับ